แผนกเชื่อมเชื่อมทุกอย่าง <laughs>
ซับผมผ่านมา
ฮะโอ้ยเหลี่ยมตาเถอะ อันนี้คือเชื่อมเก้าอี้เด้อนี่ ที่จริงเขาว่าให้เชื่อมบ่แม่นเหรอ
รับขาอยู่
เก้าอี้นะ ทำไมไม่เอาอันนั้นปิดตาโอ้ น่าจะเอาแผ่น ปิดไอ้นั่นใส่คุ้มตาไว้ เก้าอี้รุ่นใหม่ <laughs> รุ่นเชื่อมนะเก้าอี้ รุ่นเชื่อม บาดควนเยอะแท้ มันเขาจุด ไอ้ไม้ อื้อหือ ช่างเชื่อมช่างซ่อม สารพัดช่าง เปิดร้านซ่อม เดี๋ยวก็ไปซ่อม แต่ว่าใส่ในอันนี้บ่สะท้อนตาเด้อ โยกดิ ไขว้เบิ่งดู โยกเยกไหม ไม่ควันออกแล้วตัวนั้นมันเป็นพลาสติกบ่แม่นเหรอ
ไม่
ควัน ควันหุยๆออกแล้ว ตีลังกาเลยเก้าอี้คือสิบ่ โยก โยกเยก อ๋อมันถูกพลาสติกกัน ฮ้อนว่าซั่น
ตัดออก คน
มันพองแล้วบ่ เอาออกได้แล้วเอาออกก็ได้มั้ง ใช่ ยังบ่ใส่รองเท้าอยู่ มิดกริบเลย หลายสั่นปอก
ก็ร้อยมันยืดได้เนาะ
บ่า ตอนนี้มันหดละ มันไม่ยืด ดีดขึ้นได้บ่บัดนี้
บ่แล้ว
บ่ ล็อกไว้แล้ว เป็นอันว่าเสร็จสิ้น นั่งได้